สวัสดีครับ ผมท็อป จาก Top สิบ Garage นะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันในช่วงรถดีต้องรีวิว by Top สิบ Garage ครับผม อ่ะ อากาศร้อนๆ หน้าร้อนเมษาปีใหม่ไทยนะครับ ดูคลิปนี้เทปนี้ ผมขอเป็นตัวแทนของเต็นท์ Top สิบ Garage นะครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ชมในคลิปนี้ด้วยนะครับนะฮะก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมพร ตามปรารถนาทุกประการนะครับผมครับอ่ะ เสร็จเสร็จพิธีการ <coughs> นะครับแล้วมาดูกันโปรโมชั่นร้อนๆนะ ครั้งที่แล้วที่มีการไลฟ์ นะครับไป ผมบอกราคาไปหนึ่งล้านเก้าหมื่น แต่บอกปีผิดผมไปบอกปีศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ จริงๆอ่ะ มันปีสิบเอ็ด จุดสิบสอง นะครับก็คือปีสิบสองเนี่ยแหละ ราคาต้องขึ้นไหม พูดแล้วไม่คืนคำครับไม่ขึ้นฮะ นะครับไม่ขึ้น ของแต่งไม่ถอด นะครับอ่ะนะ รถนะครับ ปีสิบสองนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับเป็น อี สองห้าศูนย์ นะครับ เกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับอ่ะ แล้วตัวนี้ นะครับดูตามแก้มเลยเป็นตัวไหน นะ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยนะ อ่ะ ตื่นเต้นตรงไหนถ้าผู้ที่ติดตามชมนะครับในไลฟ์สด นะครับคุณก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าคันนี้ของแต่ง น่าตื่นเต้น นะหล่อกว่า เอ เอ็ม จี Package อีกผมบอกเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ตากล้องผ่อนเดือนเท่าไหร่นะ
อ่าเอากี่ปีคะ
อ่าเอายาว
เอาเอ่อ ได้ห้าปีหกสิบงวดจะผ่อนอยู่ประมาณสองหมื่นสองพัน
อ่ะ
ห้าร้อยนิดๆค่ะ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
นิด
อ่ะโอเค อันนี้ด้วยความเรียวนะครับเมื่อครู่เพิ่งถามตากล้องนะครับว่าค่างวดเนี่ยเท่าไหร่ก็คือน้องฝนเนี่ยนะครับตากล้องกิตติมศักดิ์เราเนี่ยนะครับ ราคาเนี้ยหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะครับปีสองพร้อมของแต่งกับรถเบนซ์นะครับ อี สองห้าศูนย์ สภาพเนี้ยปิ๊งปิ๊งเนี่ยผ่อนเพียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นะครับอ่ะอันนี้ก็คือคิดที่ยอดจัดเต็มนะครับ นะฮะ โอเค ครับผมอันนี้ผ่อนเพียงนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ครับผมอ่ะนะครับก็คือดาวอยู่ประมาณ เก้าหมื่น บาท นะครับอ่านะ เก้าหมื่น บาทนะครับบวกลบตามเครดิตลูกค้านะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูรอบๆคันกัน นะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะ สีเต็มกระจกหน้านะครับโอเคเดิมนะครับไม่แตกนะครับ หลังคานะครับไม่ด้านนะครับผมเสาอากาศอะไรพวกนั้นมาครบหมดกระจังแต่ง นะครับอ่า part รอบคัน นะครับ แต่งหมดเลยนะครับเซ็นเซอร์นะครับ ใส่ครบหมดนะใส่ครบหมดนะ สีเต็มเช่นกันนะครับแม็กยี่สิบ ยางแก้มไม่ปิปูดแตกดอกเต็มๆและเบรกอะไรเอ่ย Brembo นะครับ จานติดตั้งเสร็จสับนะครับพร้อมฮับ หล่อๆไปดูนะชุดหนึ่งเท่าไหร่นะครับหน้าหลังนะครับแม็กด้วยนะครับยางนะครับ กระจังนะชุดแต่งรอบล่างเป็นยังไงครับตื่นเต้นไหมครับ ตอนในไลฟ์บอกไปปีสิบปีศูนย์เก้าบอกผิดนะปีมันใหม่ขึ้นครับปีสิบสองครับแต่ราคาเดิมครับพูดแล้วไม่คืนคำครับ อ่า นะครับ อ่ะให้ดูซอกกันนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมเพจเดิม ซอกเดิมหมด นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนัก นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยดูรอบคัน เบรก Brembo นะครับ ร้อยยี่สิบยางไม่ปิปูดแตกนะครับจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเซ็นเซอร์มาครบ นะครับ อ่าสปอยเลอร์นะลายเนี่ยมันไม่ใช่ Kevlar นะครับมันเป็นลายคล้ายๆหินอ่อนเนาะ มัน match มากเลยกับรถกับความหรูหราของ Benz E สองห้าศูนย์ Coupe นะครับตัว ซี จี ไอ นะครับผมได้ชุดแต่งที่หล่อกว่า เอ็ม จี ล้อที่หล่อกว่าและเบรกที่ Brembo นะครับทราบอยู่แล้วว่าเบรกเป็นยังไงสมรรถนะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดู ท้ายรถกัน นะครับ เดิมหมดนะ ตะเข็บเดิมนะ เดิมหมดนะครับตากล้องแพลนกล้องเลยครับ นะอ่ะ โอเค ปิดไปก่อน นะกล้องหลังนะครับ ไฟไม่มีแตกนะครับโลโก้โลโก้มาครบหมดนะครับ นะกระจกเม็ดเดิมนะครับ ซอกเดิมนะครับ
อันนี้ไม่ใช่เสียงตดนะคะ
<laughs> นะ อ่านะเพลทอะไรพวกนี้มาครบหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับผม อ่าคราวนี้เรามาดูหัวใจละอ่าหัวใจหลักนะครับของรถกัน นะครับก็คือห้องเครื่อง นะครับ เป็นยังไง นะ ด้วยความเรียวของเรานะ ซื้อมานะเอาแค่ล้างสีดูดฝุ่นแว็กก่อนห้องเครื่องอย่าพึ่งไปสปาคาแคร์ นะลูกค้าจะได้เห็นว่าเครื่องมันหยดเยิ้มหยดย้อยนะครับหรือว่า แห้งๆไหม นะ แห้งๆเดิมๆครับ แปนๆไม่มีอะไรเลยนะครับ น็อตเป็นยังไงนั่งบ่าไหม นะครับมีแกะไหมนะเม็ดอาร์ค สีห้องเครื่องเดิมไหมนะแผงจิ้งหรีดอะไรมีเลาะไหมบอกเลยปกติ นะครับ เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำรั่วซึมน้ำไม่ดันไม่มีปัญหาความร้อนแอร์เย็นปกติ นะครับซ็อกเก็ตสายไฟต่างๆนะครับเดิมหมด นะแล้วก็คันนี้ผมเอาไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับทั้งหมดพร้อมบิลนะครับให้คุณลูกค้าเลยนะครับจะได้พร้อมใช้นะครับในช่วงเดือนฮอตฮอตร้อนๆอย่างสงกรานต์นะครับหรือปีใหม่ไทยของเรานะครับเนี่ยเดิมหมด นะ ชนงฉนวนเดิมมีมาหมดนะครับอันนี้ก็คือติดเพิ่มเติมไป นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องโดยสารกันครับผม อ่าคราวนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ เบาะ เบาะเป็นครึ่งท่อน นะครับเบาะเป็นครึ่งท่อนเพราะรถนำเข้าแบบสามสิบสองเนี่ยสเปคประมาณนี้นะครับจะไม่มีหลังคาแก้วนะครับแล้วก็เบาะภายในจะเป็นดำพวงมาลัยสามก้านนะครับแล้วก็เบาะจะเป็นครึ่งท่อนนะครับอันนี้คือจะเป็นสเปค รถนำเข้าแบบสามสิบสองนะครับอ่ะ มาดูกัน ไม่ล้นลานนะ มันบ่งบอกถึงการใช้งานที่ไม่ได้มากมายเบาะหนังเดิมหมดนะครับ ปีกไม่มีล้มนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ อ่านะฮะ ตัวนี้เขียนว่า เอ เอ็ม จี นะครับแต่เขาเปลี่ยน part เป็นสำนักแต่งอื่น นะครับล้อนะครับให้มันดูเต็มเต็มซุ้มนะครับแล้วเบรกเป็นของ Brembo และได้จอ built-in นะ ให้มันเหมือนเบนซ์รุ่นใหม่ๆนะครับ นะครับซึ่งมันดูแล้วก็หรูหราดีเหมาะสมกับตัวรถนะครับแล้วก็สามารถลิงก์ได้กับโทรศัพท์ด้วยนะครับซึ่งมันเป็น Android นะครับผม แผงข้าง นะโอเคดูดีนะครับโลโก้เบนซ์ไม่มีลอกนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ ผ้าหลังคา ดูดี นะครับไฟติด นะครับ ไม่แตกหักนะครับไฟติด นะครับครบครบ ขออนุญาตสตาร์ทรถครับ ดูซิชึ่งเดียวติดไหม ครับชึ่งเดียวติดนะครับ แล้วก็ onboard เนี่ยไม่มีโชว์อ่าไม่มีอะไรโชว์ที่ผิดปกตินะครับผมอ่ะ ขออนุญาตเปิดแอร์ auto นะครับผมจะเซตไว้ที่ยี่สิบห้าองศาเพราะถ้าปรับให้มันเย็นจัดเนี่ยกลัวตู้มันจะแข็งนะครับแล้วก็ถ้าปรับให้มันต่ำจัดเนี่ย องศาต่ำจัดอะยังไงมันก็เย็นแต่ผมจะเปิด test ประมาณนี้นะครับจะได้รู้ว่าแอร์มีปัญหาหรือไม่นะครับนอกนั้นก็เล่นพวก ระบบไฟต่างๆนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้นะครับใช้งานได้ตามปกติเลยนะรถเป็นรถ complete car นะครับผมก็คือแต่งให้เบ็ดเสร็จนะครับเสร็จสรรพในราคาที่ คุณจ่ายเท่าเดิม นะวงเล็บบอกปีผิดด้วยตอนนั้นอะปีศูนย์แปด ศูนย์เก้าแต่เอ่ยไปแล้วนะครับ
นี่ไงกระดาษมีอยู่
ใช่
อ๋อให้ลูกค้าดูก่อน
ใช่ ไปบอกปีศูนย์เก้า นะ ในเล่มอ่ะเป็นปีสิบเอ็ด สิบสองคศสิบเอ็ดนะครับจดสิบสองนะครับแต่ราคาเดิมนะครับคุณได้รถที่ นะถ้าติดตามกันคุณก็ได้ปีที่ใหม่ขึ้นอ่ะนะผมไม่เปลี่ยนแปลงราคานะครับ อ่ะดูนะครับพลาตรงพลาสติกช่องแอร์นะครับปุ่มต่างๆนะครับก็ไม่ได้ลอกล่อนนะครับดูดีอ่ะดูดีอ่ะเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็ Android เห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีเนมีลิงก์นะครับบลูทูธโทรศัพท์ต่างๆนะครับก็จะได้เหมาะสมด้วยกับยุคนี้นะครับผมเราก็ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็ลิงก์ใช้กับมือถือได้ง่ายๆนะครับผมอ่ะด้านหลังขออนุญาต นิดนึง อ่ะเป็นไง นั่งกันบ้างไหม คงไม่นะครับอ่านะครับ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว นะครับอ่ะ นะครับส่วนเรื่องของตัวรถนะครับเวลาถูกใจนะครับพร้อมจองนะครับผมบอกเลยว่าลองได้เลยนะครับเรื่องสมรรถนะรถทุกคันเราลองมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรก complete ทุกคัน นะครับแต่ตอนถ่ายทำเนี่ยนะครับผมไปลองให้มันก็ไม่เหมือนคุณนั่งเองหรอกถูกต้องไหม นะคุณดูก็เท่านั้นแหละสรุปว่าคุณถูกใจจริงขอลองอยู่ดีฉะนั้นผมไปพร้อมคุณเลยดีกว่านะครับและเดี๋ยวก่อนก่อนปล่อยรถนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบเช็คนะไก่ตัวที่เขาเรียกว่า star นะครับหรือเสียบพอร์ต โอ บี ดี นะครับเพื่อดูว่า Engine โชว์ไหมถอดรหัสดูเลยเกียร์มีปัญหาไหม Airbag จะกางให้คุณไหม เอ บี เอส จะทำงานให้คุณหรือไม่ เดี๋ยว test ให้ดูทั้งระบบครับผมออกรถที่นี่เชื่อใจได้ครับครับเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูนะ อ่าช่องสัมภาระท้ายกันครับผม อ่ะ นะตะกี้เราดูพวกซอกอะไรพวกนี้ ก็ทำพรมมาโอเคดีนะ เหมาะนะครับสำหรับรถหรู นะครับ ตะข่ายมาครบนะอุปกรณ์มียางอะไหล่มานะครับ ถาดท้ายเดิมนะครับสีท้ายนะครับไม่มีรอยนะฮะเพราะว่ารถนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักมานะครับ อ่ะพวกนี้มาครบหมดตะคงตะข่ายนะครับมาครบหมดนะครับอุปกรณ์ที่พึงมีติดรถมาครบนะครับผมนะฮะ ใส่ได้พอสมควรเลยนะครับวิ่งในเมืองก็หล่อวิ่งต่างจังหวัดก็ได้นะครับแล้วก็เครื่องเขาแค่พันแปด นะครับผมยังไงก็เนาะ ไม่บริโภคหนักหล่อด้วยดีด้วยราคาหยิบจับได้ด้วยและเขาคือเบนซ์ครับผมครับ อ่ะครับอันนี้เราก็ดูสภาพนะครับภายนอกภายในโดยรวมหัวใจ นะครับของตัวรถห้องเครื่องอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับประวัติของแต่งต่างๆนะครับไฟใสๆรถหล่อๆแบบนี้นะครับผ่อนแค่ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัด ภาษีพรบอากรสแตมน้ำมัน นะครับ เคลือบแก้ว อบโอโซนเพราะคุณกลัวโควิดผมก็เช่นกันนะครับพร้อมเช็คของเหลวลมยางระบบไฟนะครับคลีนนิ่งภายนอกภายในให้กับบริการส่งถึงบ้านนะครับและจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ครับผม ครับและหากคุณซื้อไปบอกว่ารถคันนี้ชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังหรือตัดดามชัดซีผมซื้อคืนทุกกรณีตามราคาตั้งครับผม อ่ะและเรามาถึงช่วงท้ายสุดนี้แล้วนะครับก็หวังใจว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยเราจะเอารถบรรดารถนำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น Benz E-Coupe ไม่ว่าจะเป็นรถประมาณว่ารถ Luxury เอส ยู วี ที่เป็นนำเข้าต่างๆเข้ามานะครับ จะ ตรงใจคุณลูกค้านะครับกับในช่วงนี้แล้วก็โปรโมชั่น นะครับน่าจะถึงใจของแต่งท่วมท่วมนะ แต่ขายในราคารถเดิม หล่อๆออกไปเลย complete car นะครับหลังการขายมีอะไรเข้ามาเราสามารถเช็คได้หมดนะครับแล้วก็หากถูกใจในบริการของเรานะครับทีมงาน Top สิบ Garage หรือถูกใจในตัวรถของเราในเต็นท์ของเรานะครับเต็นท์ Top สิบ ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางนี้ทั้งหมดเลยครับนะครับก็สามารถกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้เสมอนะครับและสามารถโทรนะครับได้ตามเบอร์ทางนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมท็อปคุณมะปางหรือน้องฝนนะครับทีมขายทั้งหมดยินดีให้บริการนะครับก็วันนี้ นะครับ ก็ได้โปรดีๆ รถดีๆ ได้ดูกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.